เมื่อวานนี้ค่ะนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ถือฤกษ์เลย เก้านาฬิกาเก้านาทีนำคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เข้าสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพรรคประชาธิปัตย์ก่อนจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนัดแรกโดยนายเฉลิมชัยค่ะให้สัมภาษณ์ถึงการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสสพรรคประชาธิปัตย์ว่าพรรคประชาธิปัตย์ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็ง ได้มีการตรวจสอบปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ขอสื่อมวลชนให้เลิกพูดเสียทีว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคอะไรหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์เล่นบทหน้าอย่างหลังอย่างย้ำทำหน้าที่ฝ่ายค้านเต็มที่ไม่มีซูเอียให้ใครค่ะโดยนายเฉลิมชัยยังระบุด้วยว่าจะนัดหารือกับนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในบ่ายวันที่ สิบแปด มกราคมนี้ด้วยเนื่องจากว่าตนเองตอนนี้ติดภารกิจเดินทางไปต่างประเทศนะคะ สำหรับบรรยากาศในการประชุมกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นัดแรกหัวหน้าพรรคค่ะขอให้ทุกคนสวมบทบาทนักรบนำพาพรรคประชาธิปัตย์เดินหน้าไปข้างหน้าและเน้นย้ำเรื่องของความเป็นเอกภาพสำคัญที่สุดถ้าเกิดความเป็นเอกภาพก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเดินหน้าไปสู่ความมั่นคงได้ขณะที่นายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็ระบุนะคะว่าขณะนี้กระแสข่าวของพรรคในพื้นที่ภาคใต้ได้รับการตอบรับดีมากเพราะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะส่วนข่าวที่ออกมาว่าพรรคประชาธิปัตย์สูญพันธุ์พรรคประชาธิปัตย์ต่ำสิบบ้างขออย่าไปสนใจค่ะเพราะเราจะเดินหน้าสู้ต่อไปค่ะ